สวัสดีค่ะ คุณ Kru Baifern นะคะ หน้า สามสิบห้า ค่ะ โยงเส้นจับคู่ หน้านี้นะคะ เราจะจับคู่กันได้ เราต้องเข้าใจความสัมพันธ์ของการคูณและการหารก่อนนะคะ ซึ่งเราจะนำความสัมพันธ์ของการคูณและการหารมาใช้นะคะ เรามาดูที่ข้อหนึ่งนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าตัวไม่ทราบค่าหารห้าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จากความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เราจะได้ว่าตัวหารคูณผลหารจะเท่ากับตัวตั้งเนาะ ตัวหารคือ ห้า ค่ะ คูณผลหารคือ ยี่สิบเจ็ด นะคะ จะเท่ากับตัวตั้งที่หายไปใช่ไหมคะ อ่า เราก็มาหาค่ะว่า ห้า คูณกับ ยี่สิบเจ็ด ได้เท่าไหร่เนาะ เริ่มคูณจากหลักหน่วยค่ะ นำห้ามาคูณเจ็ดในหลักหน่วยนะคะ ห้าคูณเจ็ดได้เป็น สามสิบห้า นะคะ ดังนั้นเราจะใส่ห้าแล้วทดสามค่ะ ใส่ห้าแล้วทดสามนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะขยับมาคูณหลักสิบค่ะ ห้าคูณสองในหลักสิบค่ะ ห้าคูณสองได้เป็นสิบใช่ไหมคะ แต่มีตัวทดอีกสามก็เลยเป็น สิบสาม นะคะ ซึ่งได้ผลลัพธ์เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า นะคะ แสดงว่าตัวไม่ทราบค่าที่หายไปก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ค่ะ อ่ะ เมื่อเราได้คำตอบเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะโยงนะคะ โยงไปหา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ฝั่งทางด้านขวามือเนาะ ต่อไปเรามาดูที่ข้อสองค่ะ สองร้อยยี่สิบสี่ หารตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ สามสิบสอง นะคะ ซึ่งจากความสัมพันธ์ของการคูณและการหารค่ะ เราต้องหาว่า สามสิบสอง คูณกับจำนวนอะไรแล้วได้ตัวตั้งเนาะ ซึ่งเราจะเริ่มพิจารณาจาก นำสองไปคูณกับจำนวนอะไรแล้วลงท้ายด้วยสี่เหมือนตัวตั้งเนาะ ซึ่งเราจะเห็นว่า สองคูณสองได้สี่ค่ะ แล้วก็ สองคูณเจ็ดเป็น สิบสี่ นะคะ สองคูณสิบสองได้ ยี่สิบสอง นะคะ ดังนั้นเราจะสุ่มมาหนึ่งตัวเนาะ คุณครูจะสุ่มเป็น สองคูณเจ็ดได้ ยี่สิบสี่ นะคะ สุ่มเป็นเลขเจ็ดเนาะ แบบนี้นะคะ อ่ะ เรามาลองดูนะคะ เราจะนำเจ็ดไปคูณ สามสิบสอง เนาะ เจ็ดคูณสามสิบสอง ว่าจะได้เท่ากับตัวตั้งไหมนะคะ อ่ะ เริ่มคูณค่ะ นำเจ็ดมาคูณสองในหลักหน่วยค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง ได้ สิบสี่ นะคะ เมื่อได้ สิบสี่ ค่ะ เราจะใส่สี่แล้วทดหนึ่งไปหลักข้างหน้านะคะ จากนั้นค่ะ ขยับไปคูณที่หลักสิบนะคะ นำเจ็ดคูณสามค่ะ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด นะคะ ได้เป็น ยี่สิบเอ็ด แต่มีตัวทดอีกหนึ่งก็เลยเป็น ยี่สิบสอง ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่า เจ็ด คูณ สามสิบสอง ได้ สองร้อย ยี่สิบสี่ นะคะ ดังนั้น สองร้อยยี่สิบสี่ หาร เจ็ด ก็จะเท่ากับ สามสิบสอง เนาะ อ่า เราก็หาค่ะว่า มีเลขเจ็ดไหมคะทางด้านขวามือ อ่า เมื่อเราเจอแล้วเนาะ เราก็ขีดเส้นค่ะ ขีดเส้นหนึ่งเส้นเนาะ ต่อไปข้อสามนะคะ ตัวไม่ทราบค่าหารสามเท่ากับ สามสิบห้า ค่ะ จากความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร เราจะได้ว่า นำตัวหารคูณกับผลหารจะได้เท่ากับตัวตั้งที่หายไปนะคะ เราก็ทำเลยค่ะ ตัวหารคือสามนะคะ คูณผลหารคือ สามสิบห้า นะคะ อ่ะ ว่าจะเป็นเท่าไหร่เนาะ เริ่มคูณจากหลักหน่วยค่ะ นำสามไปคูณห้านะคะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า เป็นสิบห้านะคะ เป็นสิบห้าเราจะใส่ห้าแล้วทดหนึ่งนะ ใส่ห้าแล้วทดหนึ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะนำสามไปคูณหลักสิบค่ะ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม คูณสามได้เป็นเก้านะคะ แต่เขามีตัวทดอีกหนึ่งค่ะ ก็เลยเป็นสิบค่ะ เราก็เขียนลงไปเลย แสดงว่า ตัวตั้งที่หายไปก็คือหนึ่งร้อยห้านะคะ เราก็หาค่ะ ขวามือมีหนึ่งร้อยห้าไหม มีนะคะ เราก็โยงเส้นไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูที่ข้อสี่ค่ะ เขาบอกว่า สองร้อยแปดสิบแปด หารตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด นะคะ อ่า เราต้องพิจารณาค่ะว่า ยี่สิบเจ็ด คูณกับจำนวนอะไรแล้วได้ สองร้อยแปดสิบแปด เนาะ เราพิจารณานะคะว่า เจ็ดสิบสอง คูณกับจำนวนอะไรแล้วได้ สองร้อยแปดสิบแปด นะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกเลย เราต้องดูด้านหลังนี้ค่ะ ก็คือเลขสองเนาะ เราหาค่ะว่า สอง คูณกับจำนวนอะไรแล้วลงท้ายด้วย แปด นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่า สอง คูณ สี่ ลงท้ายด้วย แปด เนาะ แล้วก็ สอง คูณ เก้า ได้เป็น สิบแปด ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราต้องสุ่มเลขนะคะ คุณครูจะใช้เป็น สอง คูณ สี่ เท่ากับ แปด นะคะ อ่ะ เราจะมาลองทำนะคะว่า สี่ คูณ เจ็ดสิบสอง เนี่ย ว่าจะเท่ากับตัวตั้งไหมเนาะ อ่า เริ่มเลยค่ะ สี่ คูณ เจ็ดสิบสอง อ่า เริ่มคูณจากหลักหน่วยนะคะ นำสี่ไปคูณสองค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง เป็นแปดนะคะ เราก็เขียนแปดไว้นะคะ ต่อไปค่ะ นำสี่ไปคูณหลักสิบนะคะ สี่คูณเจ็ดในหลักสิบค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหก สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ได้เป็น ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ สี่คูณเจ็ด ได้เป็น ยี่สิบแปด ก็เขียนลงมาเลย ได้คำตอบเป็น สอง ร้อยแปดสิบแปด นะคะ ซึ่งตรงกับตัวตั้งของโจทย์เลยนะคะ แสดงว่า สี่ ที่เราสุ่มมาก็จะเป็นตัวไม่ทราบค่าที่หายไปเนาะ อ่ะ เราก็โยงเลยค่ะ มีสี่ไหมคะ ด้านขวามือ อ่ะ เมื่อเจอแล้วนะคะ โยงด้วยไม้บรรทัดเนาะ โยงไปหาสี่แบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อห้าค่ะ ตัวไม่ทราบค่าหารหกเท่ากับห้าสิบสามนะคะ ข้อนี้เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารเนาะ เราจะได้ว่าตัวหารคูณกับผลหารจะเท่ากับตัวตั้งที่หายไปเนาะ ตัวหารคือหกค่ะ คูณผลหารคือห้าสิบสามนะคะ จะเท่ากับตัวตั้งนะคะ เริ่มคูณจากหลักหน่วยค่ะ หกคูณสามค่ะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด นะคะ เราจะเห็นว่า หกคูณสาม เป็น สิบแปด เนาะ ดังนั้นเราจะใส่แปดแล้วทดหนึ่งค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะขยับมาคูณที่หลักสิบนะคะ นำหกไปคูณห้าในหลักสิบค่ะ หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก คูณห้าได้ สามสิบ เนาะ เมื่อได้ สามสิบ ค่ะ เขามีตัวทดหนึ่งค่ะ สามสิบ บวกหนึ่งก็ได้เป็น สามสิบเอ็ด นะคะ ดังนั้นตัวตั้งที่หายไปคือ สามร้อยสิบแปด นะคะ เราก็ดูทางด้านขวามือค่ะ มีไหมคะ เมื่อเราเจอแล้วเราก็โยงเส้นจับคู่เลยค่ะ ต่อไปข้อหกนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หารตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ หกสิบสี่ ค่ะ เราต้องพิจารณาว่า หกสิบสี่ เนี่ยคูณกับจำนวนอะไรแล้วได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกที่เราต้องทำเนาะ เราต้องหาค่ะว่า สี่ คูณกับจำนวนอะไรแล้วลงท้ายด้วย แปด บ้างนะคะ เราจะเห็นว่า สี่ คูณสอง เป็น แปด เนาะ สี่ คูณสอง เป็น แปด สี่ เจ็ด ได้ ยี่สิบแปด นะคะ สี่ คูณสิบสอง ได้ สี่สิบแปด นะคะ เราต้องสุ่มมาหนึ่งเลขเนาะ ซึ่งคุณครูจะสุ่มเป็น สี่ คูณสอง ได้ แปด ใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็จะได้ว่านำหกสิบสี่ เนี่ยไปคูณสองดูนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคูณแล้วได้ผลลัพธ์เป็นตัวตั้งของโจทย์ แสดงว่า สอง เป็นคำตอบของข้อนี้เนาะ อ่ะ ลองดูค่ะ สอง คูณหกสิบสี่ นะคะ เริ่มคูณจากหลักหน่วยค่ะ นำสองไปคูณสี่ค่ะ สองคูณสี่ในหลักหน่วยก็ได้เป็นแปดนะคะ ต่อไปค่ะ นำสองไปคูณหลักสิบนะ สองคูณหกในหลักสิบนะคะ สอง หก ได้เป็นสิบสองนะคะ เราก็เขียนลงไปเลย ดังนั้นนำสองไปคูณกับผลหารได้คำตอบเป็นตัวตั้งนะคะ แสดงว่าสองจะเป็นตัวหารที่หายไปเนาะ เราก็หาสองด้านขวามือค่ะ แล้วก็โยงเส้นจับคู่เลยนะคะ ต่อไปข้อเจ็ดค่ะ ตัวไม่ทราบค่าหารแปดเท่ากับสี่สิบแปดนะคะ จากความสัมพันธ์ของการคูณและการหารนะคะ เราจะได้ว่าตัวหารคูณผลหารจะเท่ากับตัวตั้งนะคะ ซึ่งตัวหารคือแปดเนาะ คูณกับผลหารคือสี่สิบแปดนะคะ ว่าจะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่นะคะ นำแปดไปคูณหลักหน่วยค่ะ แปดคูณแปดเป็นเท่าไหร่คะ หกสิบสี่เนาะ ดังนั้นเราจะใส่สี่แล้วทดหกค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะขยับไปคูณที่หลักสิบนะคะ นำแปดคูณสี่นะคะ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ เป็นสามสิบสองเนาะ สามสิบสอง แต่มีตัวทดอีกหกค่ะ สามสิบสอง บวกหก ก็ได้เป็นสามสิบแปดนะคะ แสดงว่าตัวตั้งที่หายไปคือสามร้อยแปดสิบสี่นะคะ หาตัวเลขทางด้านขวามือค่ะ แล้วก็โยงเส้นจับคู่นะคะ ฟึบ อ่า และข้อสุดท้ายนะคะ สองร้อยหกสิบเอ็ด หารตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ ยี่สิบเก้า นะคะ เราจะพิจารณาว่า ยี่สิบเก้า คูณกับจำนวนอะไรแล้วได้ สองร้อยหกสิบเอ็ด นะคะ ซึ่งขั้นตอนแรกเลย เราต้องหาค่ะว่า เก้า คูณกับจำนวนอะไรแล้วลงท้ายด้วย หนึ่ง นะคะ จะเห็นค่ะว่า เก้า คูณ เก้า เป็น แปดสิบเอ็ด เนาะ ดังนั้นเราจะใช้ เก้า นะคะ อ่า เราจะลองนำ เก้า มาคูณกับ ยี่สิบเก้า ว่าจะเท่ากับ สองร้อยหกสิบเอ็ด ไหมเนาะ เก้า คูณกับ ยี่สิบเก้า นะคะ ขั้นตอนแรกเราจะเริ่มคูณจากหลักหน่วยค่ะ นำ เก้า ไปคูณ เก้า ในหลักหน่วยเนาะ เก้า คูณ เก้า ได้ แปดสิบเอ็ด ค่ะ ดังนั้นเราจะใส่ หนึ่ง แล้วทด แปด ไปหลักข้างหน้าค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะขยับไปที่หลักสิบเนาะ นำ เก้า ไปคูณ สอง ในหลักสิบค่ะ เก้า คูณ สอง ได้เป็น สิบแปด แต่เขามีตัวทดอีก แปด ค่ะ สิบแปด บวก แปด นะคะ ก็ได้เป็น ยี่สิบหก นะคะ ยี่สิบหก อ่า ได้ตรงกับตัวตั้งของโจทย์เลยใช่ไหมคะ แสดงว่าตัวหารที่หายไปก็จะเป็น เก้า นะคะ เราก็โยงเส้นจับคู่กับ เก้า เลยนะคะ ค่ะ หน้า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ